สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดแนะนำนะครับว่าให้ไปรีบแลกเหรียญห้าบาท เหรียญรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะในปีที่ผ่านมาที่พ่อหลวงเสด็จสวรรคาลัยนะครับ ให้มาแลกเก็บเอาไว้นะครับ เป็นเหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ให้เป็นเหรียญใหม่นะไปที่กองกษาปณ์รังสิตนะครับ ที่เป็นโรงงานผลิตเหรียญนะครับ มันมีหน่วยแลกเหรียญนะครับ ให้ประชาชนทั่วไปแลกเหรียญห้ามาครับนะจำนวนถุงละหนึ่งร้อยเหรียญห้าร้อยบาท สองถุงก็ หนึ่งพัน บาทนะสิบถุงก็ ห้าพัน นะครับ มาเก็บเอาไว้นะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้งาน อีกไม่นานนะครับ เหรียญที่ผลิตจากกระทรวงการคลังก็จะหยุดการผลิต หรืออาจจะหยุดผลิตแล้วเหลือสต็อกให้แลกนะครับนะสำหรับผู้ที่สะสมนะไม่นำออกมาใช้งานนะครับ แต่เราอาจจะคัดเลือกดูว่ามันมีเหรียญพิเศษต่างๆที่ราคาสูงกว่าปกติปนอยู่ไหมนะครับ แล้วก็นะเอ่อเมื่อเสร็จแล้วก็เก็บใส่ถุงเหมือนปกตินะ เก็บเอาไว้รอราคา ซึ่งอีกห้าเดือน เหรียญเหล่านี้ก็นะจะเริ่มทยอยหมดจากท้องตลาด นอกนั้นที่อยู่ในท้องตลาดก็เป็นเหรียญเก่า ที่เราเก็บไว้ก็เป็นเหรียญใหม่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน ราคาก็จะสูงกว่าเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว เพราะก็จะมีนะราคาที่สูงขึ้นคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับนะในอดีตที่ผ่านมาก็กำไรนะปีละเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะก็อยากจะฝากให้สำหรับผู้ที่ลงทุนที่ดูจาก Toy Free for Kids ให้มุมมองมองมุมเหรียญใหม่นะครับ อย่าไปสนใจเหรียญเก่าเลยครับ เพราะว่ามันราคาแพง แล้วเราต้องไปซื้อต่อจากเขา อันนี้เราแลกในราคาทุนเลยนะครับ ราคาหน้าเหรียญ สิบ บาทก็คือ สิบ บาทนะ หนึ่งพัน บาทก็คือ หนึ่งร้อย เหรียญ หนึ่งหมื่น บาทก็คือ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ถ้าท่านปล่อยได้กำไรนะ สิบ บาทได้ ยี่สิบ บาท ท่านก็กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ภายในเวลาไม่กี่เดือนนะครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เราเชื่อว่าโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้น ไม่ว่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นนะ สิบห้า บาทนะ มีโอกาสสูงมาก เพราะพ่อหลวงของเราคือราชันของโลกนะครับ เพราะเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญที่ระลึกที่มีความสำคัญต่อชาติของเราในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ฝากไว้เป็นข้อนะคิดในการลงทุนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม Toy Free for Kids นะครับนะความคิดสร้างนวัตกรรมนะครับ เพิ่มผลกำไร ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ